ลุ้นอยู่
เออกระติก
ตอนแรกนึกว่าเอากล่องมาใส่
เออ
ขึ้นมาตั้งแต่เช้า มีมดขึ้นด้วยเหรอ น้ำปลาหวานเหรอ
อะไรอ่ะ
โหอะไรขนาดนั้นอะกับแก้ม
ปอมปอม
เพิ่งกลับนะ ถ้าซ้ำกันมี
อะไรอ่ะ
กระเป๋า
กระเป๋า
กระเป๋าไก่ เฮ้ยเหมาะกับเบลมากเลยอ่ะ
เหมาะกับเบลมากเลยอ่ะ ต้า
เท้าเหรอ
So sorry.
ไปก่อนได้ไหม
เอ้ยน่ารัก
ไม่ซ้ำแน่นอนจ้า
โอ้
หนึ่งในตัวเต็งว่ะอีตุ๊ก
Surprise, motherfucker.
ดูสะใจอ่ะ
อุ๊ยฉันรู้แล้ว กระถิน กระถิน
ยกยกขึ้นมาดูดิ
โอ้โหเป็นพวงเองเลย
ไหนมันมีอะไรข้างล่างเปล่า
ทุกคนคะ
เด็กสกัดสกัด
จับ
เปิดดีได้อะไร
ได้กล่อง
กล่องเฉยๆเนี่ยนะ
ได้กล่อง
กระจกหรือเปล่า อะไรอ่ะ
แกสบี้
อ๋อ
กระดาษซับมัน
อ๋อ
มันได้ของพี่มันได้ของนี่ แล้วมันมีสองอันนี่
แกะไม่ได้ด้วย
อะไร อะไรอะ
มันดูอย่างก็ออกยัง
โบ
เอ
คือร้อย้หนึ่งก็คือโบอ่ะแต่
ย
เกลือ
ของเลยไม่ถึง
ไอเหมียวมันเต็งนะชื่อขึ้นชื่อนะ
น่ากลัวแต่แล้ว
โหยหวนมาก
ต้องเอาบีบไว้หน้า วันไหนสูตรเยอะๆก็เอาบีบ
บรรยากาศ ทำไมของงานเกินอ่ะ ยัง ไอ้เหี้ยเนี้ย
อย่างมันดูท้อมากพี่แพท มันบอกว่าพี่แพทตอนนี้มากเลยนะ โคตรบอกเลยนะพี่แพทตอนเนี้ยโอ้ เสียงมันท้อมากเลย
ระวังมันวิ่งออกมานะ
ไม่ ตอนเนี้ยคือพี่แพทตอนนี้เนี่ย
เอาผมมาให้ฉันเหรอ ใจนะ
มึงดูกลัวๆนะ
ตัวอะไรวะ อะไรอ่ะ กระปุกออมสินเหรอ
กัปตัน